สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องฟ้าค่ะ วันนี้นะคะน้องฟ้าก็มากับสูตรหวยรัฐบาลไทยนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งเดือนแปดนะคะจนถึงวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดนี้เลยค่ะ เป็นสูตรหาตัวเด่นและตัวเจาะนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มแนวทางกับน้องฟ้านะคะ ก็สามารถทักมาที่บ้านเขียวนะคะ ทักเข้ามาขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยค่ะน้องฟ้าก็จะมีกลุ่มแนวทางนะคะ แล้วก็มีบอร์ดรายงานผลนะคะ สามารถทราบผลหวยในกลุ่มของน้องฟ้าได้เลยค่ะ มาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรหาตัวเด่นก็คือดูหลักแสนนะคะ แล้วก็หลักหน่วยนะคะ บวกกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นคู่แรกนะคะ ส่วนคู่ที่สองค่ะ ดูหลักหมื่นและหลักสิบนะคะ บวกกันค่ะ ก็บวกกันเลยนะคะแปดบวกสองค่ะ เป็นสิบก็ใช้ศูนย์ค่ะ เด่นศูนย์เลยนะคะ หนึ่งบวกห้าเป็นหกค่ะ ก็เด่น ศูนย์ หกค่ะ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ใช้สี่ค่ะ เก้าบวกหกเป็นสิบห้าใช้ห้าค่ะ มีเงื่อนไขนะคะ ถ้าเราเจอเลขศูนย์นะคะ ในตำแหน่งที่เราใช้บวกค่ะ ก็จะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะคะ อ่า มีงวดนี้ด้วยค่ะ ก็เจอสามงวดนะคะเปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งเลยค่ะ ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่งค่ะ ศูนย์เปลี่ยนเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกห้านะคะ เป็นหกค่ะ ก็เด่นหนึ่ง หกนะคะ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดค่ะ เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ดใช้หนึ่งค่ะ แปดบวกแปดเป็นสิบหกค่ะ ใช้หก เจ็ดบวกเจ็ดเป็นสี่ค่ะ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดค่ะ ห้าบวกเก้านะคะ เป็นสี่ค่ะ สามบวกแปดเป็นหนึ่งค่ะ สี่บวกเก้าเป็นสามนะคะ เมื่อได้ตัวเด่นแล้วนะคะ ก็ดูสูตรเจาะค่ะ สูตรเจาะก็คือ สิบบนบวกหน่วยบนนะคะ ก็คือดูหลักสิบและหลักหน่วยนะคะ ของเลขบนเท่านั้นค่ะ แล้วก็บวกสามนะคะ สิบบนคือห้า หน่วยบนคือสองค่ะ ห้าบวกสองนะคะ แล้วก็บวกสามทุกรอบค่ะ ห้าบวกสองค่ะ เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามเป็นสิบก็ใช้ศูนย์ค่ะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ ก็เจาะกันเลยนะคะ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ค่ะ หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่นะคะ ก็วันที่ สิบหก เดือนแปดค่ะ ออก หก ห้า นะคะ บนแล้วก็ล่าง หก สาม นะคะ หก เนี่ยเข้าบนล่าง มีเจาะกับสามนะคะ เป็น หก สาม ตัวนี้เข้าค่ะ หก สาม นะคะ เลขล่าง แต่ถ้าใครไม่ชอบเบิ้ลศูนย์ศูนย์นะคะ สามารถตัดศูนย์ออกได้นะคะ แล้วก็เพิ่มเลขห้า แล้วก็จะเป็นหกห้านะคะ ก็จะเข้าเลขบนได้ด้วยค่ะ รอบนี้ก็บนล่างนะคะ หกบวกห้านะคะ เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกสามเป็นสี่ค่ะ วันที่หนึ่งเดือนเก้าออกห้าหกนะคะ เด่นห้าค่ะ เจาะกับหกนะคะ ห้าหกเลขบนค่ะ ห้าบวกหกเป็นหนึ่ง บวกสามเป็นสี่ค่ะ งวดนี้ออกสี่หกนะคะ เด่นหกเจาะกับสี่ค่ะ เข้าเลขกลับนะคะ สี่หกหกสี่ค่ะ เข้าเลขบนค่ะ สี่บวกหกเป็นสิบใช้ศูนย์ บวกสามได้สามค่ะ งวดนี้ก็ออกเจ็ดแปดเจ็ดเจ็ดนะคะ เจ็ดนะคะ เข้าบนล่างนะคะ เจาะกับเจ็ดค่ะ ก็จะเป็นเจ็ดเจ็ด เข้าเลขล่างแล้วก็เด่นเจ็ดค่ะ เข้าบนล่างนะคะ เจ็ดบวกแปดนะคะ เป็นสิบห้าใช้ห้า บวกสามเป็นแปด งวดนี้ออกเก้าหกหกหนึ่งนะคะ หกเข้าบนล่างค่ะ ส่วนเจาะ เจาะกับ เก้า แล้วก็เจาะกับหนึ่งนะคะ เป็นหกหนึ่ง แล้วก็เก้าหกค่ะ บนล่างนะคะ เก้าบวกหกเป็นห้า บวกสามเป็นแปดค่ะ งวดนี้ก็ออกเก้าแปดแปดเจ็ดนะคะ เป็นเจ็ดค่ะ เจาะกับแปดนะคะ แปดเจ็ดเลขล่างนะคะ งวดนี้ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดใช้เจ็ดบวกสามได้ศูนย์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันที่สิบหกนะคะ ให้เด่นหนึ่งกับสาม เจาะก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่นะคะ ก็สูตรนี้นะคะก็จะมีเลขเบิ้ลนะคะ ส่วนเลขซ้ำเราตัดออกได้อยู่แล้ว เช่น สามหนึ่งหนึ่งสาม ตัดออกได้หนึ่งตัวค่ะ ถ้ากดกลับนะคะ ส่วนเลขเบิ้ลใครชอบก็ติดได้เลย ใครไม่ชอบก็นำเลขอื่นมาเจาะได้นะคะ น้องฟ้าก็ฝากสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจเข้ากลุ่มนะคะ ก็อย่าลืมทักมาหาน้องฟ้านะคะ ที่บ้านเขียวค่ะ แจ้งว่าขอเข้ากลุ่มน้องฟ้าได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามคอมเมนต์ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ